เมื่อเมื่อให้พ่อใหญ่เอาหลานก็จะประมาณนี้เด้อ บ่แม่นว่าให้พ่อใหญ่เอาหลาน พ่อหลานติดพ่อใหญ่ <laughs> หลานติดพ่อใหญ่ก็จะประมาณนี้พ่อใหญ่เฮ็ดหยังก็มานั่งเฝ้า บ่ติดพ่อใหญ่แฮงบ่ มานั่งเฝ้าพ่อใหญ่บ่ <laughs> อื้อ มานั่งเฝ้าพ่อใหญ่บ่เดี๋ยวนี้ หึ สบายดีป่ะลุงเนี่ย สบายดีป่ะลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยสบายดีเด้อ สบายดี ฝนตกหยิบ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 มื้อเช้านี่โอ้ย ไผก็อยากเกี่ยวข้าวก็รอแต่ฝนพี่น้องเอ้ยแม่หลิงก็อยากเกี่ยวข้าว ท่าฟังแต่ฝน มานั่งเผาพ่อใหญ่บ่ บ่มานั่งเผาพ่อใหญ่เฮ็ดเวียกบ่เบิ่งแขวนะเบิ่งเบิ่ง อื้อเบิ่งแหน่ผู้พ่อใหญ่เฮ็ดหยังผู้ หมดมื้อ แผ่นเหือเหือเรา มานั่งเผาพ่อใหญ่บ่ไปเมื่อไปไปนาปะฮะปะ ไปไปนาปะ ไปนาปะเฮา ไป <laughs> ไปไปนาเฮาปะ ไป ไปเมื่อไปไปนาปะนาเอลิงมาได้นี่ชวนเอลิงไปนาปะ ไป บืน บืนบืนบืน ไปบ่ย่างออกหน้าบ่ หือ ข้านย่างบ่ อื้อย่างออกหน้า บัดเกี่ยวข้าวนี่สิได้สุกอันนี้แหละออกหน้านี่สุกสุกแซ่นี่แหละนี่ ไอ้ยังกินหมักโม่ปะกินหมักโม่ปะนี่ปะ โม่หน่อย เบิ่งเบิ่งพามันก็มันสิสุกบ่ ว้ายหมักโม่ยังคือบ่สุก ก็จะมาเลาะขายพี่น้องขี่รถไถมาเลาะขาย นี่ไง เออเหอเหิม เหิมเฮ้อเฮ้อเหิมเหิมเหิม เหิมเหิมเหิม บ่ให้กินน้ำดอก อืม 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 ไปกินน้ำ พี่บุญเป็นไข่กินมาแล้ว อืม ไปขี่รถลื่นๆออกหน้าปะ อื้อหือ ไม่อยากหวานไปละ อิ่ม ส้ม อิ่มส้ม ส้มอิ่ม ปะปะลัดอลิงปะ เข้าให้นั่งบ่ไป มันเอาออกจังไดวะเบิ่งก่อน ดึงออกจังเสะ ดึงออกมาได้ไหม โอ้ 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 เหี่ยวสิแม่สิเด้อ ไปไปหน้า หน้าเกี่ยวเขาไป เออ ทางไป ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ย อะไร
หมอแซ่บเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม ไปเตรียมพร้อม หายกันยังมัน อยู่เฮือนได้จ้ะ อยู่เฮือนได้จ้ะ ดึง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 ไปหน้าไปหน้าไป อืม ก่อนพ้นบ่ไหนเนาะ ก่อนพ้นบ่ดำขลือขลืออยู่ ดำปันฝาขึ้นหนาค่อยแทะ ออกมาหอดหน้าเลยพี่น้องสิมาเกี่ยวเขา จะมากับมาแล้วเด้อฝนเอ้ยสิเกี่ยวเขาถา เขาค่อยเลี้ยงแห้งแหละ หืม ค่อยสิเกี่ยวเขาถาเจ้า เพราะว่า เพื่อเกี่ยวนี้แล้วนะทั้งลุ่มแล้วก็ พอเกี่ยวนี่ก็เลี้ยงถาแล้วทั้งลุ่ม อิหยังลิงลิง ไม่ใส่ บ่ได้เอาน้ำมาโฮดเนาะลิงลิงให้เห็ดเพืองมันออก ว้าวเอาแต่ตีนมันเด้อพออ้อมมันบ่ต้องเอาเด้อ
นี่บอก
เอออันน่ะบ่เอา
นี่
อืม ดอกบักใหญ่หนึ่ง ชุมอื่นได้จ้ะเออเอาแต่อันนั้นมันแหละ เอาถือเอาติแหละ แม่บ่มีมือ
แม่ มันแตกแตกก็ยามันบอก
อืม
พ่อใหญ่บอกออกมาหาเห็ด เออ เออ
ผู้งัวข่อยก็บ่มีฮอดหญ้าสิกิน
เด็กก็มาเห็ดเพื่อนก่อนดิ
อืม น้ำน้องกระบกแหละบัดนี้ ป่าข่อยไปอยู่ไสหมด จำแจมจำแจม หน่อไม้ก็ติดอยู่ก่อเดียวพี่น้องเอ้ยซื้อมาตั้งสิบก่อ สิบเบี้ย คิดว่าเพิ่นสิบ่ติดติดอยู่ก่อเดียว ไข่ดอกเกี่ยวข้าวสูงบ่เจ็บแอวปานใดอื้อผักกะแยงงามแท้ๆ ถ่ายอยู่หั่นแหละเด้อลูก ระวังคายเด้ออย่าเล่นเด้อกองเพื่องอะเด้อ รู้สึกว่าข้าวนาหว่านปีนี้นะงามแฮงพี่น้อง งามกว่าทุกๆปี แต่ละเก้านะห่างบ่ห่างก็ออกบ่สุด บัดนี้ออกคู่ต้นคู่ลำคู่กอ งามคักอะลี มานี่ก็ขอลาเด้อทุกคนแม่ลิงเขาตัวไปเกี่ยวข้าวก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้อสุขุสุคน ไปเกี่ยวข้าวแล้ว บ๊ายบาย สบายดี ลิงเห็นหยังหาเห็ด
หาเห็ด
อืมไปหาเห็ดถาแม่ พอได้มื้อปิ้งมื้อแลง ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดีผู้